ในเรื่องของฟิสิกส์ของอะตอมนะครับ ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเลขอะตอม ก็คือคำว่า principal quantum number เราใช้สัญลักษณ์ n ที่เราได้เรียนไปในตอนแรก ก็จะมีลักษณะเป็นเลขจำนวนเต็มนะมีค่าตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง infinity ได้นะครับ ตัวเลขแบบที่สองนะครับ เลข quantum number ตัวที่สอง ก็คือเราเรียกว่า orbital quantum number ก็สัมพันธ์กับการที่อิเล็กตรอนโคจรในระดับชั้นพลังงาน n ใดๆเนี่ย มันยังมีระดับพลังงานย่อยๆได้อีก โดยที่จำนวนระดับชั้นพลังงานย่อยในแต่ละ principal quantum number เนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยระดับชั้นพลังงานตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง n ลบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าง่ายในระดับชั้นพลังงาน n ใดๆเนี่ย มันจะแบ่งเป็นระดับชั้นพลังงานย่อยอีกจำนวน n ชั้นนะครับ โดยที่เราใช้ตัวแปรว่า orbital quantum number นอกจากนั้นการที่อิเล็กตรอนโคจรรอบอะตอมเนี่ย มันก็จะทำตัวเสมือนกับอะไรครับ ถ้าเราจินตนาการว่าเรามีประจุบวกอยู่ตรงกลาง แล้วเรามีประจุลบเคลื่อนที่รอบๆนะ มันก็จะเปรียบเสมือนกับอะไรครับ dipole moment แม่เหล็กนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าสปินหรือ magnetic quantum number นะครับ orbital อันนี้ก็จะสัมพันธ์กับเอาโทษทีอันนี้อันนี้ยังไม่ใช่สปินนะ อันนี้เป็น orbital นะครับ ถ้าสปินมันคือตัวอิเล็กตรอนเองเนี่ยการที่มันโคจรรอบๆเนี่ย มันก็เป็นเกิดเหมือนกับสนามแม่เหล็กนะครับ เป็น dipole moment ของตัวอะตอมนะเราเรียกมันว่า orbital magnetic quantum number เราก็จะใช้สัญลักษณ์เป็น m subscript l โดยที่จำนวนชั้นใน magnetic quantum number ก็จะมีค่าตั้งแต่ลบ l จนถึงบวก l ชั้นนะครับ การตั้งชื่อจำนวนชั้นต่างๆ ก็จะประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็คือในแต่ละชั้น n เนี่ยนะครับ ชั้นที่หนึ่งเขาใช้สัญลักษณ์เป็น K ใหญ่นะอันนี้นักเรียนน่าจะเคยเรียนมาแล้วในวิชาเคมี ชั้นที่สองเราเรียกว่า L ชั้นสามก็ M N O P ไปเรื่อยๆนะครับ ระดับชั้นทั่วไปที่เราเรียนก็จะเรียนแค่ประมาณนี้ ห้าหก ชั้นก็เยอะแล้วครับ นะครับ และในจำนวนทั้งหมดนี้นะครับ ตัว orbital number ก็จะประกอบด้วยชั้นที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวแปรเล็ก เลือกเป็นชั้น S P D F G H นะครับ การนำไปใช้ก็คือนะโดยสรุปนะเลข quantum number n เนี่ย ก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ชื่อมันก็คือ principal quantum number นะหรือเลข number หลัก เลขควอนตัมหลัก ก็คือ หนึ่ง เป็นเลขจำนวนเต็ม สอง สาม ไปเรื่อยๆนะจำนวนเต็ม ส่วน L เนี่ย เราเรียกมันว่า orbital quantum number ก็จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ จนถึง n ลบหนึ่ง ก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ จำนวนสถานะที่เป็นไปได้ก็คือมี n สถานะนะครับ ส่วน เอ็ม แอล เนี่ย เราเรียกมันว่า orbital magnetic เนี่ยก็คือเมื่อเราเอาอะตอมไปไว้ในสนามแม่เหล็กเนี่ย มันจะเกิดการแยกชั้นย่อยลงไปอีกนะก็จะประกอบด้วยชั้นลบ L ลบ L บวกหนึ่งไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นที่ศูนย์ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง L บวกหนึ่งไปจนถึง L นะนั้นจำนวนชั้น magnetic quantum number ก็จะประกอบด้วย สอง L บวกหนึ่งระดับนะครับ